ธรรมสวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็ พาท่านผู้ชม ขึ้นมาชมบรรยากาศมุมสูง ของวัดพุทธโสธรวิเทศ เมืองอาบูเคอร์กี รัฐนิวเม็กซิโก ประเทศสหรัฐอเมริกา นะซึ่งตอนนี้เราอยู่ด้าน บนของมหาเจดีย์ พุทธโสธรวิเทศ นะซึ่งด้านในนั้นมี พระบรมสารีริกธาตุ นะส่วนอุโบสถก็มีองค์หลวงพ่อโสธรเป็นพระประธาน อันนี้จะให้ดูรอบ วิวนะ รอบอุโบสถรอบเมืองอัลบูเคอร์กี นะซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่หิมะลงเยอะพอสมควรนะครับ เราจึงขึ้นมาถ่ายบรรยากาศขึ้นมาเก็บภาพถ่ายวิดีโอบันทึกให้ญาติโยมได้เห็นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ด้านบนสูงสุดนะของอุโบสถ นะหลังใหม่นะครับ ซึ่งมองไปก็จะเห็นขาวไปทั้งวัดเลยนะครับ การจราจรช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะไม่สะดวกเท่าไหร่ เนื่องจากหิมะตกเป็นจำนวนมากในเช้าวันนี้ นะซึ่งอุณหภูมินะเช้าวันนี้เช็คดูแล้ว-15 องศาเซลเซียสนะครับนะโอ้โหไม่ธรรมดานี่ก็คือสภาพอากาศนะแล้วก็สภาพ บริเวณวัดนะตอนนี้ก็ ยังไม่ ละลายหมดนะครับนะก็มีอยู่ส่วน ในด้าน ทิศใต้นี่ยังมีเยอะเลยนะครับ ส่วนถนนตอนนี้ก็ค่อนข้างจะละลายบ้างแล้ว รถก็สามารถที่ จราจร ไปมาเริ่มสะดวกพอสมควร ตึกด้านหน้าที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ตึกขาวนะครับ ซึ่งอนาคตนะเราจะขอซื้อ นะเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของวัดพุทธโสธรวิเทศ เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยอธิษฐานนะครับ ตอนนี้เขายังไม่ขาย นะเพราะเขายังไม่ retire เมื่อไรเขา retire เขาก็จะ ขายให้พวกเรานะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ด้าน ทิศเหนือของอุโบสถนะครับ มีเลข 9 และก็เห็นยอด พุทธโสธรวิเทศมหาเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ทางด้านหน้าทางฝั่งนี้ก็จะเป็นกุฏิสงฆ์นะครับ ที่พักสงฆ์แล้วก็ศาลา ทำบุญทำกุศลเวลาญาติโยมมาทำบุญที่วัดก็จะทำตรงศาลานะที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ นะส่วนด้าน ทิศ ตะวันตกนะก็จะเป็นสถานที่ออกกำลังกายนะหรือว่าโยคะนะใครที่ผ่านไปผ่านมามาเล่นโยคะก็จะเห็นอุโบสถหลวงพ่อโสธรเด่น นะกลางใจเมืองให้เขาได้มาถ่ายภาพถ่าย รูปถ่ายวิดีโอนะแล้วก็บางทีก็จะมีนักศึกษามาแลกเปลี่ยนความรู้มาแลกเปลี่ยนความคิดแล้วก็มาศึกษาพระพุทธศาสนาของเรา เพราะฉะนั้นวัดพุทธโสธรของเรานี้ได้สร้างมานะประมาณ 26 ปี นะซึ่งตอนนี้ นะเราก็กำลังที่จะประดับประดาตกแต่งอุโบสถหลังใหม่ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการทำพิธีผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิต นะส่วนตอนนี้เราเห็นภาพมุมสูงจากเมืองนะครับรอบวัดนี้เองนะซึ่งวัดของเรานั้นถือว่าอยู่ติดกับถนน นะฟรีเวย์ I-40 และก็ I-25 I-40 นี่จะเป็นถนนผ่าศูนย์กลางของสหรัฐอเมริกา นะซึ่งเดิมนั้นนะจะใช้ Route 66นะแต่ตอนนี้ก็มาทำเป็นถนนเส้นใหม่ แล้วก็กว้างกว่าเดิมนะวิ่งไปทาง นะลอสแอนเจลิสนะวิ่งไปทาง ตะวันออกก็ไปตกนู่นนอร์ทแคโรไลนาเซาท์แคโรไลนานู่นแหละครับ ส่วนทางทิศตะวันตกก็ไปจรดนู่นเลยครับ มหานครลอสแอนเจลิสนะเพราะฉะนั้นก็ใครที่ผ่านไปผ่านมานะยังไม่ได้เคย แวะมากราบหลวงพ่อโสธรก็ขอเชิญเจริญพรนะครับตอนนี้เราก็นะบินอยู่ นะ เบื้องสูงของอุโบสถของบริเวณวัดทั้งหมดเลยนะครับเราก็จะเห็นการจราจรไปมาค่อนข้างจะสะดวกบ้างแล้วนี่ครับตอนนี้ก็เป็นอุโบสถนะที่ เต็มไปด้วยหิมะนะครับเต็มไปด้วยหิมะเลย นะเพราะฉะนั้นญาติโยมที่ยังไม่เคยมาก็ขอเชิญเจริญพรได้มาร่วมทำบุญทำกุศลไหว้องค์หลวงพ่อโสธรภายในประเทศสหรัฐอเมริกานะที่รัฐนิวเม็กซิโกของเรานี่แหละนะก็ จะมีการ เปิดโอกาสให้ญาติโยมนั้นได้ร่วมเป็นเจ้าภาพแผ่นทองนะเพื่อที่จะปิด ฝาผนังอุโบสถ วัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยจะเป็นรูปหลวงพ่อโสธรแล้วก็ให้ญาติโยมได้บูชาแผ่นละ 38 ดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ให้เขียนชื่อนามสกุลเขียนชื่อสกุลครอบครัวแล้วก็ให้พระสงฆ์นั้นได้มาติดเพื่อ ประดิษฐานไว้ฝาผนังอุโบสถของเราตราบนานเท่านาน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราก็จะเห็นว่าญาติโยมที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าเห็นทาง Facebook ทางวัดพุทธโสธรวิเทศนะแฟนเพจนะก็จะได้เห็นนะความเคลื่อนไหวของกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนาที่วัดพุทธโสธรวิเทศของเรานะเพราะฉะนั้นญาติโยมที่ให้ความสนับสนุนให้ความอุปถัมภ์ค้ำจุนนะมาตั้งแต่ต้นจนมาถึงปัจจุบันก็ขอความอนุโมทนานะขออนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีโอกาสที่จะบินมาให้ญาติโยมเห็นรอบๆวัดของเรารอบๆองค์พระองค์อุโบสถหรือว่าเจดีย์ให้ญาติโยมได้เห็นนะเพื่อได้เห็นเป็นบุญตาและก็บุญใจใครที่ผ่านไปผ่านมายังไม่เคยนะมากราบสักครั้งหนึ่งนะโยมนะถ้าอยู่ในอเมริกานี่ก็ขอเชิญมาสักครั้งหนึ่งมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างบารมีไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดแห่งการนะถ่ายทอดสดให้ญาติโยมได้เห็นนะก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีองค์หลวงพ่อโสธรจงดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขกายสบายใจคิดสิ่งใดสมหวังดังจำนงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการกล่าวคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดกาลเป็นนิจมีดวงจิตที่สถิตมั่นในสัจธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ประสบสุขอันไพบูลย์คิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จสมดังมโนรสแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ